สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PowerPoint จะทำอะไรก็ได้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดซีซั่นใหม่กันนะครับ นั่นก็คือ PowerPoint หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง หรือว่าการปูพื้นฐานนะครับ ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ ของการทำ Presentation บน PowerPoint นั่นเอง โดยตอนที่หนึ่ง เราจะมาพูดถึงนะครับ หลักการทำ Presentation บน PowerPoint นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังจบแล้วนะ เพื่อนๆจะเข้าใจหลักการทำงานนะ หลักการทำ Presentation บน PowerPoint นะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความชำนาญแล้วก็มีความเก่งในการทำ Presentation ได้มากขึ้นนั่นเอง เพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ทำ Presentation คล่องแล้วก็อาจจะมารับชมนะครับ ฟื้นฟูนะครับ ความรู้พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับหลักการทำงานของ Presentation นั่นเองนะครับ บน PowerPoint ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราจะแบ่งด้วยกันเป็นสองช่วงด้วยกันนะ ช่วงที่หนึ่งนะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ องค์ประกอบนะครับของตัวการทำ Presentation นั่นเอง และช่วงที่สองนะครับ เราก็จะมาบอกว่าแต่ละองค์ประกอบนะครับ มีกระบวนการทำงานต่อเนื่องกันอย่างไรนะครับ เพื่อให้เกิด Presentation ที่สวยๆ แบบนี้กันเลย
เรามาเข้าสู่ซีซั่น PowerPoint หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันครับ โดยตอนที่หนึ่งนะครับ หลักการทำ Presentation ถ้าพร้อมแล้วเรามาเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ หลักการทำ Presentation นะครับ เราต้องรู้คำศัพท์สองคำก่อนครับ นั่นก็คือตัว Transition นะครับ แล้วก็ตัว Animation นั่นเอง เรามาเริ่มคำแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัว Transition ก็คือลูกเล่นในการเปลี่ยนสไลด์นั่นเอง แน่นอนครับการนำเสนอนะครับ ให้ผู้ชมรับชมเนี่ย มันจะมีเอกสารต่างๆหลายหน้านะ แต่ละหน้าเขาเรียกว่าสไลด์นั่นเอง ในการเปลี่ยนจากสไลด์ที่หนึ่งเป็นสไลด์ที่สองเนี่ย มันก็จะสามารถเพิ่มลูกเล่นนะทำให้ดึงดูดความสนใจนะ ของผู้ชมได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆที่เห็นมาเมื่อกี้ที่ผมมีลูกเล่นนะครับ ตัว PowerPoint วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็จะมีจากสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมน่ะ อันนั้นคือ transition หมดเลยนะ ต่อมานะครับ เราเข้ามาดูว่า PowerPoint เนี่ย มีลูกเล่นตัว transition เนี่ยอะไรกันบ้าง ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยนะ ในการใส่ลูกเล่นการเปลี่ยนสไลด์ที่หนึ่งเป็นสไลด์ที่สองเนี่ยหรือสไลด์ถัดๆไปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวกันเลย โอเค ผมนะครับได้ทำการทำสไลด์นะสองตัวนี้ เพื่อเป็นแบบทดสอบนะครับ เป็นแบบตัวอย่างนะ ให้เพื่อนๆทดสอบในการทำ transition ดู ก็คือสไลด์ที่ ยี่สิบ นะครับ จะก้าวไปสไลด์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เราจะใส่ transition กันยังไง ขั้นแรกนะ เมื่อเราทำการองค์ประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ห้า ขั้นตอนเตรียม present ให้โดนใจนะ อันนี้คลิปนี้ผมเคยทำแรกๆเลยนะ ก็สามารถกดที่ลิงก์นะ ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับ โอเค วิธีการนะครับการทำ transition นะ คือเราต้องไปเลือกสไลด์ถัดไปนะที่เราต้องการ จะเข้าสู่สไลด์นั้นนั่นเอง ก็คือหน้านี้นะ คือสไลด์ที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นตอนที่หนึ่งนะ หัวข้อที่ใช้นำเสนอนั่นเอง เราให้ไปเลือกตัว transition นะ เราจะมาดูองค์ประกอบส่วนแรกก่อนของแถบนี้ แถบนี้ของ transition เนี่ย จะมีแถบตัวลูกเล่นนะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นตัว ฟังก์ชันนะของตัวลูกเล่นตัวนั้นๆนะ เอฟเฟกต์ตัวนั้นๆ ส่วนที่สามนะจะเป็นตัวกำหนดนะระยะเวลาในการเล่นนะ และส่วนที่สี่เป็นตัวนะครับ trigger ในการบอกว่าเราสามารถจะเปลี่ยนสไลด์ได้ไปสไลด์หน้าไปได้โดยการคลิก หรือว่าให้มันนับเวลาแล้วก็เปลี่ยนเองอัตโนมัติ อันนี้มีสองอันนะ โอเคเรามาส่วนที่หนึ่งกันก่อนเลย เรามาดูนะ เมื่อเราสร้างสไลด์ได้ใหม่เนี่ย มันจะเป็น none ค่าตั้งต้นมันจะเป็น none ก็คือไม่มีการเล่นสไลด์นั่นเองนะ แต่ถ้าเราใช้คำว่า morph ซึ่งตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะ morph เป็นการเอาวัตถุจากสไลด์หน้าก่อนหน้า มาขยับเป็น สไลด์หน้านี้นะ จากที่เห็นเมื่อกี้คือจะมีตัว G นะ โลโก้ของเราขยับเป็นตัวเล็กลงตรงนี้เลย แต่ถ้าเราใช้ option มันฟังก์ชันมันนะ เป็น Word ล่ะ ฮะมันก็จะดึงขั้นตอนแล้วก็มีรูปมา ใช้องค์ประกอบของตัวสไลด์ที่ก่อนหน้ามาเป็นองค์ประกอบของตัวนี้นะ ถ้ามันมีความสัมพันธ์กันนะ มันก็จะสามารถดึงองค์ประกอบไปใช้อย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็โอเคมาก ซึ่งคลิปนี้นะครับ การทำ morph เนี่ยผมก็เคยทำคลิปอีกแล้วนั่นเอง เป็นหนึ่งเหตุผลนะ ในการใช้ PowerPoint ของผมนั่นเอง คลิปนี้เลย ตามลิงก์เลยนะ เรามาดูตัว transition ตัวอื่นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเบลอเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น push อ่า ก็คือดันหน้าขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งการทำสไลด์เนี่ย การ push การทุกอย่างเนี่ย มันสามารถทำให้มีลูกเล่นได้ เยอะขึ้นนะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเส้นตั้งตั้งแต่สไลด์ที่หนึ่งมาถึงสไลด์ที่สองเนี่ย การ push เนี่ยมันอาจจะเป็นการดันเหมือนดันต้นให้สูงขึ้นนะครับ ดันสไลด์ให้สูงขึ้นนั่นเอง โอเค เราก็มาลองเล่นๆนะ มันก็จะมีหลายอันมากเลย ซึ่งบางอันก็น่าสนใจนะ บางอันก็อาจจะดูแล้วปวดหัวหน่อยก็ไม่ต้องใช้นะ อ่ะ ลองมาดูตัวนี้ อ่ะ มันจะหมุนเป็นอย่างนี้นะ สี่เหลี่ยมแตกแล้วก็มารวมกันใหม่ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปปรับใช้กันนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละ ผมก็ใช้แค่บางตัวนะ ให้มันเข้ากับลูกเล่นที่ผมต้องการใช้ ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมจะใช้ตัว morph ก็คือ นำ วัตถุนะครับ จากสไลด์หน้าก่อนหน้ามาใช้นั่นเอง อืม อย่างนี้นะของผมที่ใช้อยู่ อ่า หรือเพื่อนๆนะครับ อยากจะทำเป็นรูปเครื่องบินนะครับ ก็ได้นะ รูปนกก็ได้นะ เป็นนกอย่างนี้ เพราะว่าบางคนมันพอมันเห็นเป็นนก โอ้ มันเกิดความว้าวขึ้นมา เอ้ย มีนกบินขึ้นมาในสไลด์เราด้วยแหละอะไรอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็มีสามารถบินไปทางซ้ายและทางขวานะ มันก็สามารถเลือกได้ นี่ก็เป็น object บินไปทางซ้าย ซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงนี้นกมันบินช้านะ เรามาสามารถปรับนะครับ เวลาตรงนี้ได้เลย สามารถทำให้นกบินเร็วนะ ซึ่งมันอาจจะขัดแย้งกัน นิดหน่อยนะ ลองมาดู สมมติผมตั้งเป็นหนึ่งวิ บินแบบกระพือปีกเลย รีบเลย อ๋อนี้ โอเค ต้องไม่กดใหม่นะ โอเค ลองหนึ่งวิดูนะ ลองพรีวิวดู บินแบบรีบมาก นะครับ ต่อไปนกบินเนี่ย มันสามารถให้เราใส่เสียงได้ด้วยนะ อย่างเช่นตัวนี้ แล้วเราก็กดดูนะ อืม มันจะเป็นเสียง arrow นะ หรือจะเสียงตบมือก็ได้นะ ตัวนี้ นะ พอเป็นนกแล้วก็ตบมือ เป็นการปลุกผู้คนขึ้นมานะครับ ในการเปลี่ยนสไลด์นั่นเอง บอกว่าอาจจะเป็นสไลด์ที่สำคัญแล้วนะ เอ้ย ตื่นขึ้นมาดูได้แล้ว หรือว่าให้ความสนใจกับสไลด์นี้หน่อย อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะมีผ้าม่านด้วยนะ อ่า อันนี้ผมขอปิดไปก่อนละกัน โอเค ตรงนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ นำไปประยุกต์ใช้นั่นเอง ถ้าสไลด์หนึ่งกับสไลด์สองเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ย มีโทนสีอะไรที่เหมือนกันใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็อาจจะใช้ลูกเล่นพวกนี้ได้นะ มันก็ทำให้ดูสวยมากขึ้น ดูไฮเทค ดู smart มากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับ เรามาดูส่วนที่สองกันนะ คือตัวนี้ ส่วนข้างหลังนะ ตัวนี้นะครับ คือถ้าเราติ๊กตัวนี้หมายถึงว่าเมื่อเราทำการคลิก มันจะขยับไปสไลด์ถัดไปนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ จะเป็นอย่างนี้ อ่า ติ๊กแล้วก็ทำการเล่น transition นะ แล้วก็มาสไลด์หน้า ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าผมนำตัวติ๊กออกนะ เมื่อเรากดไป เราคลิกนะ มันจะไม่เปลี่ยนหน้านะ ตัวนี้นะครับ จะเป็น เหมือน trigger ของเราละกัน ของสำหรับผู้นำเสนอนะ ว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนหน้า มันจะไม่ไม่ไปไหนเลย ทำให้เรา หยุดตัวเองได้ว่า อ๋อ เดี๋ยวอันนี้เราต้องเตรียมตัวพูดเรื่องถัดไปนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาถ้าเราติ๊กตัว Other นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งเวลานั่นเอง สมมุติถ้าเราตั้งเวลาเป็น สาม วิ แล้วเราไม่ตั้งติ๊กคลิกเมาส์นะ ก็คือเมื่อเราทำการเปิดสไลด์นี้เสร็จนะครับ แล้วก็เล่นลูกเล่นเสร็จในเนี้ย สามวิมันจะทำการเปลี่ยนสไลด์ให้อัตโนมัตินั่นเอง จะเป็นตัวนี้เลย ก็คือการตั้งตัวเวลานะครับในการเปลี่ยนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะจะส่งผลกับตัวการเซฟเป็น เอ็ม พี สี่ เป็นวิดีโอของตัว PowerPoint ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนนะครับ ในคลิปถัดไปกัน โอเค มาต่อนะครับ ตัวนี้ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่า Transition มีประโยชน์นะครับ มีลูกเล่นแพรวๆอะไรนะครับ ยังไง น่าสนใจยังไงนะครับ ก็โอเคเลย เยอะมากเลยนะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมอธิบายไปเป็น Office นะครับ ตัวของตัว PowerPoint สองพันสิบเก้า นะ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ PowerPoint ตัวของ Office สามหกห้า อยู่นะ ก็จะมีลูกเล่นอาจจะที่มากกว่านี้นั่นเอง เพื่อนๆก็ต้องลองไปดูนะ โอเค ลองไปเล่นกันดู ผมว่าอันนี้ทำให้ผู้ชมเนี่ยหันกลับมาสนใจแน่นอนเลย ต่อมานะครับ เราก็จะมา พูดนะครับ ตัวที่สองของ Transition การ Transition เนี่ย มันจะมี ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือรูปแบบการซูมนั่นเอง ซึ่งผมคลิปเนี้ยผมเคยสอนแล้วนะ รายละเอียดการทำซูมนะ เดี๋ยวผมจะมารีแคปสั้นๆนะ ให้ในคลิปนี้ฟังกันนะ ตัวซูมเนี่ยจะมี ไอคอนนะ เป็นรูปนี้เลย แล้วก็เพื่อนๆสามารถ เลือกได้โดยการไปที่แถบ Insert นะ แล้วก็เลือกซูมตรงนี้นะ recap ก็คือ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำสไลด์เสร็จนะ เพื่อนๆทำเมนู ปุ่มด้านซ้ายและก็ด้านขวานะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเมนู ส่วนแบ่งการตลาดนะ และผลประกอบการ อีกเมนูหนึ่งคือแผนการตลาด เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ เป็นเมนูนะ เมื่อเราทำการกดนะ ส่วนแบ่งการตลาดไป มันจะเป็นอย่างนี้เลย พอเราคลิกส่วนแบ่งการตลาดไป มันจะซูมเข้ามานะ มันถึงเรียกเทคนิคซูมนะ มันจะซูมเข้ามากลายเป็นสไลด์หน้าใหม่เลย หน้าเต็มๆหน้านี้เลยนะ ส่วนแบ่งการตลาดเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือเทคนิคการซูมนะ transition อีกแบบหนึ่งนั่นเอง แต่ใช้สำหรับการเกี่ยวกับเมนูนะ คลิปนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนกัน ทำให้มี การซูมเข้านะครับ ถ้าจบสไลด์ข้างหน้านี้แล้วนะ ก็ยังสามารถนะครับกลับไปเมนูหลักคือหน้าวาระการประชุมได้ด้วยนะตรงนี้ อันนี้คือเทคนิคที่น่าสนใจของซูมเลยนะ สามารถเลือกทีละเมนูนะครับ แล้วก็สามารถกลับไปเมนูหลักได้ด้วย อันนี้ก็โอเคเลย น่าสนใจสำหรับคนที่มีหลายหัวข้อนะ แล้วสามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาในการคุยหัวข้อแต่ละหัวข้อได้เนี่ย ตัวนี้น่าสนใจกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ ในส่วนที่สองนั่นก็คือ Animation นั่นเอง Animation นะครับคืออะไรนะครับ ก่อนจะมาพูดถึง Animation เราจะมาพูดถึง Object กันก่อนนะครับ Object คืออะไรล่ะ Object นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน Object คือวัตถุที่อยู่ในหน้าของการทำงานนะครับ ของตัว PowerPoint ของเรานั่นเอง คือหน้านี้เทาๆเทาๆหน้านี้นะ หน้านี้ ซึ่งโมเดล สาม ดี ตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็น Object ตัว Text File ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Object นะ สี่เหลี่ยมๆเนี่ยนับว่าเป็นเรียกว่า Object รูปภาพก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Object นะ ทุกอย่างเป็น Object หมดเลยในหน้าการทำงานของหน้านี้ อ่า ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ Object นะ โอเค เรามาต่อกัน เรารู้จัก Object แล้วล่ะ รู้จัก Text Text ก็เป็น Object ทรี ดี Model ก็เป็น Object รูปภาพก็เป็น Object นะ ทั้งวิดีโอทั้งเสียงที่แทรกเข้ามานะ ก็จะเป็น Object กันหมดเลย สามารถ insert เสียงในวิดีโอตรงนี้ได้ด้วยนะ โอเค เรามาดูกันต่อนะ Animation นะ มันก็คือลูกเล่นที่ใส่ใน Object นั่นเอง เมื่อกี้จะเห็นว่าตัวคริสตัลของเรานะมีการกระโดด นั่นคือผมใส่ Animation ลงไปนะ เพราะว่ามันก็จะทำให้การ present นะครับ ดูน่าสนใจระหว่างเนื้อเรื่องนั่นเอง เมื่อกี้การเปลี่ยนหัวเข้าหัวข้อใหม่นะ ตัว Transition แต่ตัวนี้ทำให้เนื้อเรื่องของเราน่าสนใจในสไลด์นั้นนั่นเอง เพราะว่ามี Animation เข้ามานะ ตัว Animation นะครับ ก็จะมีอยู่มากมายนะ ตามนี้เลยของตัว PowerPoint ซึ่งจะแบ่งหลักๆได้นะครับ ก็คือ Transition ในการนำเข้านะ ก็คือมันจะค่อยๆปรากฏเข้ามา อันช่วงที่สองก็คือมันปรากฏเข้ามาแล้วล่ะ สามารถเพิ่มลูกเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ช่วงที่สามนะครับ ก็จะเป็นการให้มันออกไป เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะ แล้วก็จะมีอันที่สี่นะครับ คือ line ตัวนี้ก็คือการกำหนดทิศทางนั่นเองว่าจะให้มันขยับไปไหนมาไหนนะ โอเค เราจะมาทดสอบ Animation กันนะครับ ในหน้านี้นะ อันนี้ผมเห็นไหมครับว่าตัว Transition เนี่ยผมกดไม่ไปนะ เพราะว่าผมติ๊กออกนั่นเอง จะได้มาหยุดอยู่หน้านี้ แล้วก็จะได้มาทำให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับ โอเค การทดสอบ Animation นะ ผมเลือก Object ก่อน อ่า แล้วก็ใส่ลูกเล่นให้ Object นะ เพื่อนๆก็จะมีนะครับ เบื้องต้นเลยมันก็จะมีปรากฏขึ้นมาก็คือเหมือนค่อยๆ อ่า แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆกด Add Animation นะ เราไปที่ More นะครับ ตัวนี้ นะ มันก็จะมีนะครับการที่ เราเล่นนั่นเอง Animation ในการเข้านะ สีเขียวนี่คือในการเข้า เข้ามา โอเค แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู การพิมพ์เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ คือ เดี๋ยวผมลองหาดูนะ อ่า มันก็จะมีหมุนมีอะไรนะ อ่า ถ้าการพิมพ์นะ มันจะมีตัวนี้ อ่า มันก็ค่อยๆลงมานะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ มาทีตัวอักษร มาทีละตัวอักษร อ่า ทดสอบ Animation ต่อมานะครับ เรากดโอเคเลย สมมติเราต้องการตัวนี้ จากนั้นนะครับ Animation ที่เราสร้างแล้วเนี่ย มันจะเป็นเลขหนึ่งเลขสอง แล้วเราจะไปบริหารจัดการมันยังไงล่ะ ไปจัดการ Animation ยังไง ให้กดตรงนี้นะครับ ตัวแผ่นนี้นะ กดเข้ามาเราจะเห็น Animation ที่เราสร้างไว้นะ สร้างเรามีสีเขียวสองอัน หมายความว่า มันจะมีการนำเข้า object นั้นสองครั้งนะ เดี๋ยวผมขอติ๊กเข้ามาก่อน อ่า object เข้าหน้าแรกนะ object เข้าครั้งที่สอง จะเป็นอย่างนี้นะ จะเหมือนมีการนับหายไปช่วงหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นการนำเข้าสองครั้งนั่นเอง เราสามารถกด delete นะ หรือคลิกขวาก็ได้ แล้วก็ remove ออกได้เลย นะครับ ต่อมานะ เราจะมาดู object ของตัวโมเดล ทรี ดี กัน ไปที่ Animation นะ ไปที่ตัวนี้ละกัน ตัวสีเหลืองเนี่ยคือ มันเป็นตัวที่ปรากฏแล้ว แล้วก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปนะ สีแดงคือทำให้มันเป็นลูกเล่นในการหายไป นั่นเอง อ่า ลูกเล่นอย่างนี้ โอเค จะเห็นได้ว่าตรงนี้มัน อาจจะใช้เวลาเยอะนะ ตัวนี้คือ ไทม์ไลน์ เดี๋ยวผมขอขยายตรงนี้มานิดนึง อ่า เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีคลิกหนึ่งคลิกสองเนี่ยเป็นรูปเมาส์นะ นี่คือเมื่อเราทำการคลิก มันก็จะทำการเล่น คลิกครั้งที่หนึ่งก็จะทำการเล่นตัวแรก คลิกครั้งที่สองก็จะทำการเล่นตัวที่สองนะ หรือคริสตัลนั่นเอง แต่มันสามารถ ปรับฟังก์ชันได้นะ นั่นก็คือคลิกขวานะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเล่นพร้อมก่อนหน้านะครับ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ after นะ ก็จะเป็นเล่นหลังจากก่อนหน้านะ โอเค เราลองมาดูกันนะ ก็คือพอเราเล่นตัวนี้จบ มันก็จะเล่นตัวนี้อัตโนมัติ นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาเล่นกัน อ่า จะเห็นได้นะครับว่ามันก็เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นต่อกันนะ ไม่ได้เล่นพร้อมกันนะ ถ้าจะเล่นพร้อมกันเราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เลย start with ตัวนี้นะ มันก็จะทำการเล่นพร้อมก่อนหน้า แต่ จะเห็นได้ครับว่ามัน มันเล่นยาวไป สตาร์ทที่ศูนย์วิ จบที่ห้าวินะ เราก็จะมาเลื่อนได้ตรงนี้นะ ให้มันจบที่ อ่าหนึ่งวิละกันหนึ่งวิสามวิหนึ่งจุดสามวินะ หรือเราจะทำการคลิกขวานะครับ ไปที่ timing ก็ได้นะ เราสามารถปรับเวลาได้ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้ก็จะไม่มีเป็นจุดทศนิยมนะ จะเป็น ศูนย์จุดห้า มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิเลยนะ อันนี้ก็เลือกเป็นหนึ่งละกัน โอเค อ่า มันจะขยับเร็วหน่อยนะ เรามาลองมาดูกัน อันนี้คือการตั้งให้มันเล่นพร้อมก่อนหน้านะ start with ตัวนี้นะ กดเข้าไป อ่ะ เราลองมาเล่นกันนะ โอเค อันนี้คือการเล่นพร้อมก่อนหน้านั่นเอง เดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถคิดไอเดียนะครับ เราก็ลองมาใส่ลูกเล่นตรงนี้กันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราอยากต้องการให้มันขยับล่ะทำไง เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ ลายไปตรงนี้กัน เป็นวงกลม เราขยับเป็นวงกลมนะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย สามารถขยับเป็นวงกลมได้ ประมาณนี้นะครับ ในในการใส่ Animation ให้กับ Object นะ โอเค เรามาต่อกันนะครับ หลังจากเรารู้คำว่า Animation แล้วก็ Transition เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วสองคำนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงหรอ หรือยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากระบวนการทำงานของ Transition กับ Animation เป็นยังไงกันนะ อย่างที่บอกครับตัว Transition คือการเปลี่ยนถ่ายนะ ระหว่างสไลด์หนึ่งไปสไลด์สอง เราจะเพิ่มลูกเล่นไปตรงกลางนะ ส่วน Animation นะครับ คือการเอา Object นั่นแหละที่อยู่ในสไลด์เนี่ย มาเล่นเป็นลูกเล่นนะ อย่างนี้เลย มาใส่ลูกเล่นในภายในสไลด์นะครับ พอเล่นจบสไลด์เนี่ย เราก็จะวิ่งไปสไลด์ที่สาม แล้วก็กลับมาตัว Transition นะ และสไลด์ที่สามเนี่ย มันก็อาจจะมีตัว Animation อยู่ข้างในก็ได้นะ อันนี้ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะนำเสนอจบนั่นเอง อันนี้คือหลักการทำงานของมัน กระบวนการทำงานของ Transition และก็ Animation นั่นเอง อันนี้ถ้าเพื่อนๆทราบเนี่ย ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากเลยนะ ทำให้สไลด์เพื่อนๆเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ PowerPoint หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ ซีซั่นใหม่นั่นเอง ตอนที่หนึ่งคือหลักการทำ Presentation นะครับ ถ้ารู้แล้วทำ Presentation เก่งแน่นอน อ่า ผมก็ทำหน้าปกคลิปไว้ด้วยนะ ตอนท้ายคลิปนะดูสวยๆนั่นเอง ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะ ถ้าชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วผมจะทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาเป็นตอนหลักๆของตัวซีซั่น PowerPoint หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้ครบถ้วนนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับ สงสัยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย